สมัยนั้นเราเด็กๆตอนนี้เราอายุเริ่มเยอะขึ้นมา ท่านเคยถามไหมครับว่าทำไมเราถึง เหมือนกับแย่กว่าประเทศอื่นแล้วตอนนี้ แย่กว่าชนิดที่ว่าแม้กระทั่งประเทศลาวเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแซงเราเมื่อไหร่ แย่จนไม่แน่ใจว่า อีกปีสองปีไม่รู้พม่าเขาจะแซงเราหรือยัง แย่จนไม่แน่ใจว่า ปีหน้าเขมรจะแซงเราหรือไม่ เราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ครับสิ่งที่พวกเราอาจจะเจอปัญหาในช่วงที่ผ่านมานะครับเราต้องมาจับมือกันใหม่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าคนไทยเมื่อจับมือกันรวมพลังกันเมื่อไหร่นะครับพวกเราจะเป็นชาติแนวหน้าที่ทุกคนหวาดกลัวกันในผืนปฐพีนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับในการที่จะร่วมฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคโดยเริ่มที่จังหวัดเราเป็นจังหวัดจังหวัดแรก เหมือนกับปีหน้าครับปีหน้าเราประกาศให้เป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้แคมเปญทีมหรือว่า สโลแกนในการที่จะ รณรงค์การท่องเที่ยวว่ามนต์เสน่ห์ร้อยเอ็ดนะครับทุกท่านช่วยจำหน่อยนะไปเจอคนที่ไหนก็บอกว่ามนต์เสน่ห์ร้อยเอ็ดนะปีหน้านะถ้าเจอฝรั่งใครมีลูกเขยฝรั่งก็บอก fascinating ร้อยเอ็ด นะใครจะมีแฟนฝรั่งนะบอก fascinating ร้อยเอ็ดอันหนึ่งที่ผมค้นเจอ ผมเล่าให้ท่านสมชายฟังเผื่อท่านจะตัดสินใจใหม่ นะเขาบอกเมืองร้อยเอ็ดนี่เป็นเมืองสาวโสภา ตั้งแต่ในอดีตเลย นะทุกวันนี้ก็ยังสาวโสภาอยู่นะ เพราะเรามีนางสาวไทย สองคนพี่น้องได้นางนางสาวไทยปีห้าสองกับปีห้าหกอยู่ที่ร้อยเอ็ดมันมีที่ไหนอ่ะ สวยโสภา อย่าอย่าไปหลุดคำว่าสวยโสพีนะเพราะสวยโสพีมันจะอ้วนพีไปหน่อย นะใช้คำว่าสวยโสภานะเป็นแต่อดีตมาเลยว่าคนร้อยเอ็ดเป็นสาวโสภานะครับ อันนั้นก็เป็นอีกมนต์เสน่ห์หนึ่งแต่ว่าส่วนที่สำคัญก็คือเรามีสิ่ง ที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธก็มีการท่องเที่ยวเชิง อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่หัดที่ผาหมอกมิวายเราก็มีเยอะแยะไปหมดท่านช่วยกันนะครับไปรณรงค์กัน ผมใช้เวลามาค่อนข้างเยอะนะฮะข้างล่างเริ่มกระสับกระส่ายกันแล้ว นะข้างล่างดีส่วนที่นั่งอยู่เขาดีใจนานๆพวกนายเขาจะได้มายืนมั่ง นะก็เอาผมก็จะ <laughs> นะนะผมก็จะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ในช่วงหกเดือนวันนี้ครบหกเดือนพอดีเลยที่ผมมาทำงานที่ร้อยเอ็ดนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อวานเราจัดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกถ่ายทอดออกทั่วโลก ผ่านช่องเก้า นะครับได้รับคำชื่นชมจากคนทั่วสารทิศว่า งานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกของเราเนี่ยจัดได้ดีนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนผมก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเพราะว่าผมถืออย่างหนึ่งว่าผมเป็นข้าราชการที่พระเจ้าอยู่หัวส่งมาต่างพระเนตรพระกรรณมาให้ดูตัวนายอำเภอเองตัวท่านผู้กำกับเองทุกคนข้าราชการทุกคนเป็นตัวแทนของพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านส่งมาดูให้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนณขณะนี้ถือว่าข้าราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุร้ายต่างๆนะครับ ผมชื่นชมจริงๆครับว่าในช่วงที่ ลอยกระทงที่ผ่านมา งานสมน้ำคืนเพ็ญเสียงประทีป เราไม่มีโคมไฟลอยแม้กระทั่งหนึ่งดวง เราไม่มีเด็กวัยรุ่นไปปาประทัด ให้ได้ยินเสียง สักหนึ่งแอะเลยไม่มีเลยต้องขอขอบคุณจริงๆครับว่าเวลาเราขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดแล้วได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับทำให้เรามีความมีกำลังใจครับที่จะทำงาน คงจะไม่บอกว่ามันเก่งอะไรทั้งหลายหรอกแต่ว่าท่านครับเหตุการณ์ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพวกเราก็รู้ดีว่าโคมโคมไฟที่ลอยไปแล้วไปตก ใส่บ้านเขาไฟไหม้กันคืนวันลอยกระทงนั่นเป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องรับรู้ด้วยนะครับว่าถ้าเราไม่ห้ามบางอย่าง เพศภัยต่างๆมันก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่ผู้ปกครองท้องถิ่นด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่ช่วยบอกลูกบอกหลานกันนะครับเรายังจะเจอประจนภัยกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องยาเสพติดค่อนข้างจะเยอะ นะครับคงต้องกราบเรียน นะครับเรากำลังทำหน้าที่ของข้าราชการของพวกเราอย่างดีนะครับ การบำบัดก็บำบัดไปเยอะการปราบปรามก็จับไปเยอะนะครับเมื่อล่าสุดเมื่อสักเดือนที่แล้ว ผู้ค้า รายหนึ่ง มายิงสู้เจ้าหน้าที่ แล้วก็เสียชีวิตอันนี้ก็ต้องกราบเรียนเลยนะเขายิง ตำรวจก่อน นะเขายิงตำรวจก่อนตำรวจนี่โดนยิงสวปโพนทองสภ.สว่างอำเภอ อำเภอโพนทองนะสวปโดนยิงแต่เขาใส่เสื้อเกราะ นะแล้วก็เขาก็ท่านสวปก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับผมถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่สมเกียรติครับแล้วก็เราไม่ได้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครเขาก่อนนะครับแต่ก็เป็นการป้องกันชีวิตของข้าราชการนะครับก็ทำหน้าที่ของเขานะครับก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยเป็นหูเป็นตานะครับหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้โทรไปพูดคุยกับผมทางโทรศัพท์ที่ผมให้ไว้แล้วทุกคนนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ ผมจะพูดอย่างนี้ทุกเวทีที่ผมไป แล้วก็มีหลายคนโทรไป ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดศูนย์ห้า เจ็ดห้าสี่ศูนย์แสดงว่าโทรไปสั่นหน้างึกๆอยู่นะแสดงว่าเคยโทรไปนะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆโทรไปหาผมเที่ยงคืนครึ่งมั่งตีสามครึ่งมั่งตีห้าครึ่งมั่ง สุดยอดคนร้อยเอ็ดไม่เกรงใจผู้ว่าเลย <laughs> นะแต่ยินดีนะครับยินดีผมเล่าให้ฟังว่าตอนตีสามครึ่งเขาโทรไปทำไม ผมไม่ได้โกรธครึ่งเขาเลย ตีสามครึ่งคนหนองฮีโทรไปหาผม มีคนไปแอบตัดไม้พยุง แล้วชาวบ้านไปล้อม คนตัดไม้พยุงยิงเข้ามากลุ่มหมู่บ้านที่ไปเฝ้า ชาวบ้าน เขาโทรมาหาผม ผมบอกว่าพวกเราให้อยู่ในที่กำบัง ผมจะเสียใจถ้าเกิดว่าผมบอกไปแล้วเจ้าหน้าที่คนของเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้เป็นคนดีเนี่ยต้องบาดเจ็บหรือสูญเสีย นะอันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังเลยว่า ผมบอกให้อยู่ในที่กำบังแล้วพอพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ทางตำรวจเข้าไป นะ ตีห้าครึ่งก็เช่นกันเป็นพี่น้องจากพนมไพร เขาโทรมาก็เป็นเคสเดียวกันไปล้อมจับคนที่ไปแอบตัดไม้พยุง นะอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นแล้วผมยังดีใจด้วยซ้ำไปว่า เบอร์โทรศัพท์ผมเป็นเบอร์แรกที่เขาคิดถึงในยามที่เขาเจอภัย นะ แล้วที่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีหลายคนโทรไป ไปขอความช่วยเหลือครับบอกว่าเป็นหนี้นอกระบบแต่ผมนับถือน้ำใจคนร้อยเอ็ดอยู่อย่างหนึ่งนะ ไม่เคยมีใครโทรไปบอกผู้ว่าหนูไม่มีตังขอตังหน่อยไม่มีเลย นะ นะ นี่นะพอไม่โทรไปเลยนะ เขาคงรู้ว่าผู้ว่าไม่มีตังค์โทรไปขอคงไม่ให้ นะ นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่พวกเราได้ทำงานร่วมกันนะครับ ผมใช้เวลามาพอสมควรครับต้องต้องกราบขออภัยนะครับที่ให้ทุกท่านได้ยืนจนขาแข็งพอสมควรโดยเฉพาะทั้งท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ท่านกรุณามาเป็นเกียรติกับพวกเรานะครับท่านผู้กำกับก็อยู่กับพวกเรา วันก่อนไฟไหม้ตอนตีหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับพวกผมก็มาดูกันนะครับที่ตำบลแสนชาติที่บ้านแซงแซงแหลมนะครับพวกเราก็ช่วยๆกัน ท่านช่วยหน่อยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ ท่านไปดูรถลาของท่านที่จะในการประจนเพลิงทั้งหลายเพราะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งซึ่งอาจจะเกิดภัยต่างๆช่วยกันดูด้วย ที่น่าเสียใจคือรถมีแต่ออกไม่ได้ นะรถมีแต่ออกไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่พร้อมไม่มีนะครับผมก็คงจะต้องขอให้มีการตรวจสอบกันดูนิดนึงว่ามันมันเป็นเพราะอะไรกันนะครับอันนี้ต้องต้องฝากด้วยความห่วงใยนะครับว่าพวกเราต้องดูแลทุกสุขกันนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับผมว่าเราไปเกี่ยวข้าวดีกว่าขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ